สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้เจ้า Nova 9 SE มานะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองถ่ายโหมดกล้องถ่ายรูปของเขาดูหน่อยนะว่า จะโอเคไหมนะครับอ่ะเอากล่องออกไปนะครับ นางแบบ ของเราเป็นเซนเซย่าครับในแบบนะครับ เดี๋ยวมาดูโหมดแรกก่อนนะครับ โหมดรูรับแสงครับอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นโหมด รูรับแสงนะครับ รูรับแสงก็คือ มันสามารถทำหน้าชัดหลังเบลอได้แหละ นะครับอันนี้ผมขยับเจ้าตัวนายแบบมาหน่อยนะครับ แล้วก็ เลือกรูรับแสงครับตัว F นะครับ F ทางล่างขวานะครับเนี่ยเพื่อนๆปรับได้เลยนะครับ ถ้าปรับไปทาง 0.9 เนี่ย ก็จะเบลอมากนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นขอบด้านบนไหม เบลอนะครับทีนี้ผมลองเอาฉากหลังมาวางหน่อยนะครับ จะได้เห็นชัดๆทีนี้ลองปรับครับ ถ้าไปทางแบบ F เยอะๆนะครับ มันจะไม่ค่อยเบลอ แต่ถ้าไป F น้อยๆนี่มันเบลอนี่เห็นไหมครับไอตัวเหลืองๆเนี่ยเบลออยู่นะครับใช้ได้เนาะ นี่ครับ นี่ดูมือผมก็เบลอนะโหมด รูรับแสงครับ ปรับได้นะ ลองดูลองดูนะครับ นี่ลองดู โหมดแรกรูรับแสงนะครับ ต่อไปเซตค่าข้างบนนะครับ มันเซตค่าได้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็โหมดอื่นๆ สามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะ เนี่ยครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลยครับ เซตค่าวิดีโอ เซตค่าทั่วไปที่แนะนำก็จะเป็นตัวเส้น grid นะครับ เนี่ยเขาใช้คำว่า กรอบช่วยนะครับ จัดองค์ประกอบนะครับ แล้วก็ตัวระดับแนวนอนนะครับ ระดับแนวนอนก็เหมือนวัดระดับน้ำอ่ะช่างก็ชอบใช้อ่ะ ก็คือวัดให้มันตรงอ่ะมันจะเป็นเซ็นเซอร์มาตรงกลางอ่ะ นะครับ ว่าให้รู้ว่าเราถือกล้องตรงหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ อ่ะนี่นะโหมดแรกครับ โหมดกลางคืนบ้างครับ แต่ว่าตอนที่รีวิวมันเป็นกลางวันไงแล้วทีเนี้ย มันไม่สามารถที่จะถ่ายให้ดูได้นะครับ แต่ว่าอธิบายเบื้องต้นนะครับ ก็โหมดนี้มันมีให้ซูมนะครับ ซูมได้ นี่ครับ ลองซูมครับ ได้ 10x เลยนะ ตัวนี้ นะครับ แต่ว่ามือนี่ต้องนิ่งนะ นี่ลองซูมให้ดูเห็นไหมครับ หลังยังเบลออยู่เลยครับ มี 1x อันนี้เป็น 1x นะครับ ปกติ ใช้ได้นะ แต่เวลาถ่ายก็กดทีนึงอ่ะ มันจะรวมแสงให้ครับ ประมาณ 3-4 วิครับ เห็นไหมเนี่ย ต้องมือนิ่งๆนะ เนี่ย ลองดูเลยครับ มันเหมือนจะแบบภาพมันจะสว่างอ่ะ เหมือนเป็น HDR นะครับเดี๋ยวดูสิ สว่างกว่าชาวบ้านเลย นะครับ ก็โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่ นะครับ อ่ะ ต่อไปเลยครับ โหมดภาพถ่ายบุคคลครับ ก็ตามชื่อเลยครับ ถ่ายบุคคลนะครับ นี่ครับ ก็วางองค์ประกอบแล้วก็ถ่ายได้เลยครับ ภาพบุคคลนะครับ ก็จะมี Beauty ครับ ด้านล่างนะล่างซ้ายก็เลือกได้ถึงระดับ 10 ครับ หน้าใสหน้าใส แต่ว่า เราถ่ายโมเดลอ่ะ มันก็คงดูไม่รู้เรื่องนะครับ อีกอันนึงครับ โหมด bokeh ครับ มันทำหลังเบลอได้ไง ก็คือเลือกเปิดแล้วก็ปิดโหมด bokeh ได้เลยครับ มันก็จะเบลอนะครับ อันนี้ผมลองเอา หาอะไรมาบังข้างหลังครับ จะได้รู้ว่ามันเบลอไง ก็เบลออยู่นะ เบลออยู่นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อไปครับ โหมดต่อไปโหมดรูปภาพครับ โหมดภาพถ่ายครับ ก็จะมีให้เลือกเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ เนี่ยเลือกฟิลเตอร์ได้ไหมครับ เห็นไหมอันนี้ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ มีหลายอันอยู่นะ ด้านบนนะครับ ฟิลเตอร์อยู่ด้านบนนะครับ ที่เป็นรูปหลายๆห่วงนะครับ อันนี้ลองเซตค่าดูนะครับ ว่า มันเซตค่าอะไรได้หรือเปล่านะครับ มันมีให้ตั้งค่าด้วยนะ ลองกดเข้าไปตั้งนะครับ เยอะแยะ โหมดเยอะอยู่ครับ ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้เป็นโหมด สแกนครับ โหมดสแกนเหมือนแบบ เราสามารถถ่ายรูปเพื่อไปค้นหาสินค้าได้อะอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ มีสแกนแล้วก็แปลภาษา นะครับเนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยครับ เพื่อนๆต้องลองเล่นดูนะครับ นี่แปลภาษาช้อปปิ้ง นู่นนี่นั่นครับ เยอะอะ นี่มันเจออะไรครับ มันเจอแล้ว หาวัตถุครับ มันก็จะไปค้นเจอนารูโตะทอยครับ ที่เป็นของเล่น <laughs> มันประมวลว่าคล้ายๆรูปนี้ไง นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ กลับมาอยู่โหมดถ่ายภาพเหมือนเดิมครับ มาดูด้านบนบ้างนะครับ เริ่มจากข้างบนครับ โหมด AI นะครับ เห็นไหม AI นะครับ อันแรกก่อน AI ก็จะเป็นไอตัว search หาสินค้าตัวเมื่อกี้นะ แล้วอันที่2จะเป็น AI นะครับ แล้วก็แฟลชนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ครับ ต่อไปโหมดด้านล่างนะครับ มาวิดีโอแล้วนะ อันนี้มาวิดีโอมันจะมีข้างบนโผล่เข้ามาครับ เนี่ยตรงเนี้ยครับ ข้างบนโผล่มาก็คือโหมดการจัดวางนะครับ จัดวางวิดีโออ่ะ มันสามารถถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันได้ครับ เห็นไหม ซึ่งด้านข้างบนนะครับ มันก็จะมีเรียงแบบ อันนี้คือเรียงแบบ รูปเราอยู่ด้านบน มุมซ้ายครับ อันนี้แบบวางเท่ากันครับ กล้องหน้ากล้องหลัง ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ต้องลองเล่นดูครับ เอาไว้ถ่ายวิดีโอถ่าย vlog ไง ก็โอเคครับ แล้วเราถ่ายแบบเราถ่ายหน้าเราอันนึง แล้วก็กำลัง เดินด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ถ่าย vlog นะครับ แล้วก็มีโหมดเพิ่มเติมนะครับเนี่ยไอ้ตรงมือโปรนะครับ ไอ้ตรงคำว่ามือโปรเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดู มันสามารถกดเข้าไปแล้วก็เลือกโหมดอื่นๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโหมดของเขาก็คือโหมด มือโปรนะครับ ก็คือเราสามารถปรับแต่งค่าเองได้นะครับเนี่ยก็จะมีโหมดพวกนี้ครับ โปรพาโนรามาเห็นไหมครับหน่วงเวลา สติ๊กเกอร์ super macro มุมมองคู่ ความละเอียดสูงนะครับเนี่ย อันนี้โหมดที่ อยากจะลองก็เป็น macro ครับ อันอื่นน่ะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว เนี่ย ผมลองเอามาวางใกล้ๆมันก็ โอเคนะ มันก็ชัดขึ้น แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะใหญ่ไปไง ดูสิ เบลอร์เลย ผมถ่ายเบลอร์เลย เบลอร์เลยครับ ลองเอาเหรียญดูเห็นไหมพอส่องเหรียญโอเคครับ มันชัดเลยนะครับ ของมันน่าจะต้องเล็กนะครับ เซย่าน่าจะใหญ่ไป กลับมาที่โหมดวิดีโอนะครับ อันนี้คือโหมดวิดีโอนะ ถ่ายรูปอีกทีหนึ่งนะ วิดีโอเนี่ยก็คือ เราสามารถที่จะซูมได้นี่ครับ มีปุ่มซูมนะครับ อันนี้ 1x นะครับ ข้างบนก็มีตั้งค่า มีเปิดแฟลช แล้วก็เลือกการจัดวางวิดีโอนะครับ อันนี้ลองกดถ่ายดูครับ ถ่ายวิดีโอแล้วมันสามารถที่จะ สลับกล้องหน้ากล้องหลังได้เลยครับ อันนี้เป็นทีเด็ดนะ ปกติอย่าง iPhone เนี่ย ถ้าจะ ถ่ายกล้องหลังอยู่แล้วจะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าเนี่ยต้องกดหยุดก่อนนะครับ แล้วค่อยถ่ายนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยถ่ายไปแล้วก็สลับได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยครับเนี่ย ถ่ายปุ๊บสลับปั๊บได้เลยครับ มันอาจต่อเนื่องเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาหยุดก่อนนะครับ ผมว่า ดีมากๆอะตรงเนี้ยนะครับผมโอเคเลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วยตัวเนี้ย นะครับ อันนี้เป็นรูปที่ผมลองถ่ายดูนะครับ ก็โอเคนะครับ ไม่แย่เลยครับ ใช้ได้อยู่ ถ่ายกลางวันอ่ะ ผมว่าโอเคครับ แต่กลางคืนยังไม่ได้ลองนะ อันนี้ต้อง ลองครับ ใครมีอยู่ลองดูนะครับ ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ